สวัสดีครับ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่โรงภาพยนตร์บางกะปิซีนีเพล็กซ์โรงที่ สาม นะครับ มีอีเวนต์เมเจอร์โรดโชว์พบกับทีมดาราและผู้กำกับจากเรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้นภาค สอง นำทีมโดยพี่พจน์อานนท์และพี่นิกคุณาทิพย์นะครับ ขณะนี้พี่โอกำลังรออยู่หน้าโรงเป็นเวลาที่หนังจะเริ่มฉายพี่โอ book ที่นั่งด้านหน้าไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนจบก็จะกลับมาพบกันนะครับ ครับและนี่ก็คือบรรยากาศหลังจากที่มีกิจกรรมในโรงภาพยนตร์จบ ซึ่งมีคลิปทั้งสองคลิปที่พี่โอได้ถ่ายไว้ลงในช่องนี้ไปแล้วนะครับ นี่คือบรรยากาศที่ถ่ายรูปร่วมกัน มีพี่พจน์อานนท์อยู่ขวามือนี้วันนี้ไม่ได้เข้าไปกำกับในโรงด้วยนะครับ อยู่กับคุณเจนผู้จัดการโรงภาพยนตร์บางกะปิซีนีเพล็กซ์คลิปนี้พี่โอถือเป็นการทักทาย LongerShorts ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ทั้งวันก็ใช้เวลาจัดการกับคอนเทนต์ต่างๆ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาตลอดครับ ขอบคุณดาราทีมงานภาพยนตร์เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้น แล้วก็บางกะปิซีนีเพล็กซ์ด้วยที่อำนวยความสะดวกให้พี่โอได้ทำคลิปเป็นอย่างดี นอกจากคลิปเรื่องวัยเป้งภาค สอง ที่มาเป็นเมเจอร์สตาร์โรดโชว์ประจำวันนี้ที่สาขาบางกะปิซีนีเพล็กซ์แล้ว พี่โอก็ได้ทำคลิปคุยเรื่องจิกราหนังอินเดียดราม่าแอคชั่นที่ไปดูที่สุขุมวิทแล้วด้วยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้พี่โอก็จะไป ทำคอนเทนต์ที่ YouTube สามย่านมิตรทาวน์และอาจจะต่อด้วยภาพยนตร์รอบสื่อมวลชนโปรดติดตามครับ